สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพับเหรียญโปรยทานเป็นผลไม้มะปรางกันค่ะ ทำเป็นตัวเปล่าใส่เหรียญได้ที่หลัง ตรงช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราเลือกใช้ริบบิ้นสีเหลืองตราระฆังค่ะ และสีเขียวนะคะ เราเลือกใช้เป็นยี่ห้อ ที ดับเบิลยู แบบเงาค่ะ เตรียมกรรไกรค่ะ เทปใสค่ะ ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ ให้ตัดความยาว ยี่สิบห้า นิ้ว จำนวนสี่เส้นด้วยกันค่ะ พับครึ่งและตัดปลายแหลมค่ะ สีเขียวนะคะ ให้ตัดที่ความยาว สอง นิ้วค่ะ จำนวนหนึ่งเส้นค่ะ เราจะใช้สำหรับทำใบค่ะ ดิ้นนะคะ สำหรับทำก้านค่ะ เราจะตัดที่ความยาว แปด นิ้ว หรือ สิบ นิ้วค่ะ เหรียญค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เราพับดิ้นนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ ม้วนเป็นปมเล็กๆนะคะ ไว้ตรงปลายค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราหยิบริบบิ้นที่พับไว้นะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาสองเส้นค่ะ ถือไว้ข้างซ้ายและข้างขวาแบบนี้นะคะ ใช้ข้างขวานะคะ คล้องเข้ากับข้างซ้ายค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราหยิบเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ คล้องเข้ากับเส้นที่สองนะคะ และหยิบเส้นที่สี่ขึ้นมาค่ะ สอดในช่องเส้นที่หนึ่งนะคะ คล้องเข้ากับเส้นที่สองค่ะ จะได้เป็นฐานสี่นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอาดิ้นที่เตรียมไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นปม ตรงที่เป็นปมนะคะ สอดไปตรงกลางค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ เป็นการล็อกดิ้นไว้นะคะ ไม่ให้หลุดค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ ให้เราติดสกอตเทปไว้ค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ หยิบเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ พับเฉียงขึ้นไปค่ะ ค่ะ แล้วเป็นเส้นนี้นะคะ พับเฉียงทับไปค่ะ และอีกเส้นนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ พับเฉียงลงมาค่ะ และเส้นนี้นะคะ พับเฉียงทับมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เราจะเอามาสอดนะคะ ใต้เส้นริบบิ้นตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องอยู่ค่ะ สอดในช่องนี้ค่ะ สอดใต้ช่องนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้เป็นฐานแปดนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้วยกันทั้งหมดหกเส้นค่ะ ในการยกริบบิ้นขึ้นนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
เราจะใช้หกเส้นนี้ค่ะ
หกหกเส้นนี้ ใช้เส้นนี้ขึ้นมา
หยิบเส้นแรกขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับไปนะคะ
ลงไป
เส้นที่สามค่ะ
ก็เส้นนี้นะคะ เส้นนี้
เส้นที่สี่ทับไปค่ะ
ไปอย่างนี้ ก็เส้นนี้ไป
เส้นที่ห้าทับไปค่ะ แล้วก็เส้นที่หกทับไปนะคะ หกเส้นด้วยกันค่ะ
ตรงนี้หกเส้นตรงนี้เราก็จะมีตรงนี้นะคะ
จะได้ทั้งหมดหกเส้นนะคะ
ตรงนี้ก็จะเหลือสองเส้น
และจะมีเส้นข้างล่างสองเส้นค่ะที่เหลือนะคะ ต่อมานะคะ เราใช้เส้นแรกนะคะ
เส้นนี้ลงมา
หรือเส้นที่อยู่ข้างล่างสุดค่ะ
แค่ไป
ดึงลงมานะคะ แล้วก็เอาอีกเส้นไขว้ขึ้นไปค่ะ
เอาเส้นนี้ลงมานะคะ
ต่อมานะคะเอาเส้น
ลงไป
ล่างสุดดึงลงมานะคะ แล้วก็เอาอีกเส้นไขว้ขึ้นไปค่ะ
อย่างนี้
สลับกันนะคะ
ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตรงนี้จับไว้ก่อน
ต่อมานะคะ เราดึงเส้นข้างล่างสุดลงมานะคะ แล้วก็เราใช้เส้นถัดมานะคะ
นะได้ประมาณนี้
ตรงนี้นะคะสอดในช่องค่ะ
ช่องนี้
และเส้นถัดมาค่ะ
เส้นนี้
ดิ้นนะคะ ให้เราถือไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้
สอดเข้าไปในรูในช่อง
ค่ะ สอดในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ แต่มาโผล่ ในรูถัดมานะคะ
ช่องต่อมาช่อง
ตรงนี้ค่ะ
ช่องนี้นะคะ
เส้นที่สองทำเหมือนเดิมค่ะ
เป็นช่องนี้แล้วก็
สอดเข้าด้วยกันกับช่องแรกนะคะแล้วก็
มาช่องถัดไป
มาโผล่นะคะ ในช่องถัดมาค่ะ แบบนี้นะคะ
เส้นนี้
และเส้นถัดมาค่ะ
วนช่องนี้มาโอ้
สอดในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ
ช่องนี้
โผล่ในช่องถัดมาค่ะ
ช่องนี้ก็คือ วนช่องนี้นะคะ
และ เส้นสุดท้ายค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ
มาแล้วก็โผล่ในช่องถัดมา
แล้วก็จะออกมาในรูถัดมาตรงนี้นะคะ
ช่องนี้
พอเราสอดครบหมดแล้วนะคะ ให้เราจัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ ให้เข้ารูปนะคะ ตรงนี้ ค่อยๆจัดริบบิ้นนะคะ ให้เข้ารูปนะคะ ถ้าเราสอดถูกนะคะ ก็สามารถจัดริบบิ้นได้สวยงามค่ะ จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราจะจัดริบบิ้นเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้กระชับสวยงามค่ะ ให้เราเลือกริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ เราจะนับริบบิ้นไปห้าเส้นด้วยกันค่ะ เราจะข้ามริบบิ้นห้าเส้นค่ะ จะเหลือริบบิ้นแค่สองเส้นนะคะ ที่อยู่ด้านนี้ค่ะ เราพับไปนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ใช้เส้นถัดมาเหมือนเดิมค่ะ นับริบบิ้นไปห้าเส้นค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะออกมา อ่า ออกมาในช่องถัดมานะคะ ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ห้าเส้นเหมือนเดิมนะคะ ออกในช่องถัดมาค่ะ และเส้นถัดมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จะเอามาสอดในช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ จะออกมา จะออกมาในช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ สอดนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นถัดมานะคะ เราเอาเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ แต่จะมาโผล่ในช่องถัดมาที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆสอดนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แต่จะโผล่ในช่องถัดมาค่ะ จะเป็นการผ่านใต้เส้นริบบิ้นทั้งหมดสามเส้นค่ะ เส้นถัดมานะคะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ และมาโผล่ในช่องถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะ ใต้เส้นริบบิ้นค่ะ ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ เราสอดเหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ แล้วก็โผล่ในช่องถัดมาค่ะ ครบหมดแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะมาจัดริบบิ้นให้เข้ารูปนะคะ ดึงริบบิ้นนะคะ ไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ถ้าดึงแน่นมากนะคะ ผลมะปรางของเรามันจะเป็นแนวกลมๆนะคะ ด้านนี้นะคะ เราจะมาสอดเก็บเส้นริบบิ้นนะคะ เราจะสอดเก็บใต้เส้นริบบิ้นตามลายของมันนะคะ มันจะข้ามห้าเส้นด้วยกันค่ะ หยิบเส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดใต้เส้นริบบิ้นนะคะ แต่จะมาโผล่ในระหว่างเส้นที่ห้ากับเส้นที่หกค่ะ ตรงนี้นะคะ เราทำวนไปทางด้านขวานะคะ จะทำวนไปเรื่อยทางด้านขวามือค่ะ ข้ามห้าเส้นเหมือนเดิมนะคะ เราทำไปเรื่อยนะคะ จนครบเส้นริบบิ้นที่เหลือค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราจัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ ริบบิ้นในส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ ให้เราใช้กรรไกรตัดออกให้หมดค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำใบกันค่ะ ให้เรานำริบบิ้นนะคะ สีเขียวที่เราตัดไว้ค่ะ พับครึ่งแล้วก็ตัดเป็นรูปใบค่ะ เราจะได้เป็นสองใบเล็กๆนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำเศษริบบิ้นค่ะ มัดใบนะคะ แล้วก็มามัดกับดิ้นอีกทีค่ะ เราอาจจะมัดทั้งสองรอบนะคะ เพื่อให้ความแน่นนะคะ เพื่อให้แน่นและไม่หลุดง่ายค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใช้กรรไกรตัดนะคะ ตรงปลายที่เหลือออกค่ะ สำหรับการใส่เหรียญนะคะ เราจะใส่ตรงก้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเอาเหรียญนะคะ ใส่เวลาใส่เข้าไปในตรงก้นนะคะ ให้เรา ดันดันเข้าไปนิดนึงนะคะ เวลาดันให้เราดันด้านบนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้มะปรางน่ารักแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ